สวัสดีครับ ผมนายชวลิตพลอยศรีสุข ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงาน กับการนำเสนอข่าวสารประจำสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายน มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยครับ กสว ประชุมคณะอนุกรรมการสอบข้อเท็จจริง และกลั่นกรองงานครั้งที่ 10 ประจำปี 2566 วันอังคารที่ 28 พฤศจิกายน 2566 เวลา 9:30 น.ว่าที่ร้อยตรีสมศักดิ์พรหมดำ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการสอบข้อเท็จจริงและกลั่นกรองงานครั้งที่ 10 ประจำปี 2566 ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน ผู้แทนฝ่ายรัฐบาล ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง โดยที่ประชุมพิจารณาคำร้องตามมาตรา 120 ของนายจ้างกรณีย้ายสถานประกอบกิจการจำนวน 2 แห่ง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน 9 คน กสว ติดตามประเมินผลการใช้บริการเงินกู้กองทุนผู้ใช้แรงงานจังหวัดชัยภูมิ วันอังคารที่ 28 พฤศจิกายน 2566 กองสวัสดิการแรงงาน โดยกลุ่มงานกองทุนผู้ใช้แรงงาน ร่วมกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ เข้าติดตามประเมินผลการใช้บริการเงินกู้กองทุนผู้ใช้แรงงานของสหกรณ์เครดิตยูเนียนยูนิเวอร์แซลชัยภูมิจำกัด จากการเข้าติดตามประเมินผล การใช้เงินกู้กองทุนผู้ใช้แรงงานของสหกรณ์เครดิตยูเนียนยูนิเวอร์แซลชัยภูมิจำกัด ซึ่งเป็นสหกรณ์เครดิตยูเนียนที่จะจัดตั้งขึ้นของบริษัทยูนิเวอร์แซลแอปพาเรลจำกัด และได้กู้เงินจากกองทุนผู้ใช้แรงงานจำนวน 5 ล้านบาท พบว่าสหกรณ์ได้นำเงินที่ได้รับจากกองทุนไปใช้ตรงตามวัตถุประสงค์ คือ เพื่อให้บริการเงินกู้แก่สมาชิกในการพัฒนารายได้แก่ตนเองและครอบครัว เพื่อให้สินเชื่อในการปลดเปลื้องหนี้สินที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงทั้งในระบบและนอกระบบของผู้ใช้แรงงาน คาดว่าจะมีสมาชิกได้รับประโยชน์จากเงินกู้ดังกล่าวจำนวน 130 คน กสว ร่วมงานเทียนส่องใจเนื่องในวันเอดส์โลกครั้งที่ 31 ประจำปี 2566 วันศุกร์ที่ 1 ธันวาคม 2566 เวลา 11 นาฬิกา นางโสภา เกียรตินิรชา ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน รักษาราชการแทนอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้นายสมพศ กวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พร้อมด้วยนางเลไล ทับรังสี ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมสวัสดิการแรงงาน และเจ้าหน้าที่กลุ่มงานส่งเสริมสวัสดิการแรงงาน เฝ้ารับเสด็จ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จแทนพระราชวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถทรงเปิดงานเทียนส่องใจเนื่องในวันเอดส์โลกครั้งที่ 31 ประจำปี 2566 จัดภายใต้แนวคิด Let Communities Lead รักปลอดภัยห่างไกล HIV ทรงพระราชทานโล่รางวัลองค์กรดีเด่น ด้านสถานประกอบกิจการดีเด่น โดยกองสวัสดิการแรงงานได้ร่วมจัดนิทรรศการในหัวข้อ กลไกในการดูแลคุ้มครองสิทธิลูกจ้างผู้ติดเชื้อ HIV และผู้ป่วยเอดส์ในสถานประกอบกิจการ ร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จในการยุติ Ending AIDS ภายในปี 2573 มีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนให้โลกได้เกิดความตระหนักถึงปัญหาของโรคเอดส์และร่วมกันป้องกันแก้ไข ตลอดจนสร้างความเข้าใจและช่วยเหลือผู้ติดเชื้อให้อยู่ในสังคมอย่างปกติสุข กสว ประชุมคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานครั้งที่ 10 ประจำปี 2566 วันศุกร์ที่ 1 ธันวาคม 2566 เวลา 13:30 น.นายสมาร์ท ปัทมสุคน ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานครั้งที่ 10 ประจำปี 2566 โดยมีว่าที่ร้อยตรีสมศักดิ์พรหมดำ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน ผู้แทนฝ่ายรัฐบาล ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และผู้แทนฝ่ายลูกจ้างเข้าร่วมประชุม การประชุมดังกล่าวเพื่อพิจารณาคำร้องตามมาตรา 120 ของนายจ้างกรณีย้ายสถานประกอบกิจการจำนวน 2 แห่ง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน 9 คน และการเลือกผู้แทนฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง เพื่อรับมอบอำนาจให้ทำหน้าที่ต่อสู้คดีแทนคณะกรรมการสวัสดิการแรงงาน ข่าวต่อไปจะเป็นการนำเสนอข่าวสารความเคลื่อนไหวการดำเนินงานของศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์โดยมีกิจกรรมสำคัญดังนี้ ตัวแทนศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกิจกรรม Safety Rally Run 2523 วันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดสมุทรปราการ ประจำปี 2566 ร่วมเดินวิ่งรวมระยะทาง 3 กิโลเมตร ที่จัดโดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกับศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 10 และภาคีเครือข่ายในด้านความปลอดภัยในการทำงาน นำรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายการจัดกิจกรรมไปสนับสนุนการปรับปรุง ด้านความปลอดภัยแก่สถานศึกษาในจังหวัดสมุทรปราการ มีนายชัยพจน์ จรูญพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานกิจกรรม กิจกรรมต่อมา ศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการจัดกิจกรรมวันลอยกระทงประจำปี 2566 เพื่อให้เด็กปฐมวัยได้ร่วมกิจกรรมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทง ขอขมาต่อพระแม่คงคา รู้ถึงประโยชน์และคุณค่าของน้ำ ตลอดจนอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยการทำกระทงจากวัสดุธรรมชาติ และทั้งหมดคือข่าวสารประจำสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายน 2566 ของกองสวัสดิการแรงงาน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนที่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงาน เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ด้านสวัสดิการแรงงาน ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ